เปิดฟ้าสวรรค์ ให้ข้อคิดฝ่ายวิญญาณทุกวัน วันอาทิตย์ที่ 26 ตุลาคม 2025 หัวข้อ พระยาเวห์ทรงเป็นความช่วยเหลือที่ข้าพเจ้ามีอยู่ในขณะนี้ ข้อพระคำหลัก สดุดี บทที่ 46 ข้อที่ 1 1 พระเจ้าทรงเป็นที่ลี้ภัยและเป็นกำลังของเรา เป็นความช่วยเหลือที่พร้อมอยู่ในยามยากลำบาก อ่านพระคัมภีร์ สดุดี บทที่ 46 ข้อที่ 1 ถึง 11 1 พระเจ้าทรงเป็นที่ลี้ภัยและเป็นกำลังของเรา เป็นความช่วยเหลือที่พร้อมอยู่ในยามยากลำบาก 2 ฉะนั้นเราจะไม่กลัว แม้ว่าแผ่นดินโลกจะเปลี่ยนแปลงไป แม้ว่าภูเขาทั้งหลายจะโคลงเคลงลงสู่สะดือทะเล 3 แม้ว่าน้ำทะเลคึกคะนองและฟองฟู แม้ว่าภูเขาสั่นสะเทือนเพราะทะเลอลวนนั้น เสลา 4 มีแม่น้ำสายหนึ่งที่คลองระบายทำให้นครของพระเจ้ายินดี คือที่ประทับบริสุทธิ์ขององค์ผู้สูงสุด 5 พระเจ้าสถิตกลางพระนคร นครนั้นจะไม่สั่นคลอน พอรุ่งอรุณพระเจ้าจะทรงช่วยนครนั้นไว้ 6 บรรดาประชาชาติก็อลหม่าน และราชอาณาจักรทั้งหลายก็คลอนแคลน พระองค์เปล่งพระสุรเสียง แผ่นดินโลกก็ละลายไป 7 พระยาเวห์จอมทัพสถิตกับเราทั้งหลาย พระเจ้าของยาโคบทรงเป็นที่กำบังอันแข็งแกร่งของเรา เสลา 8 มาเถิด มาดูพระราชกิจของพระยาเวห์ว่าพระองค์ทรงทำให้ร้างเปล่าในแผ่นดินโลกอย่างไร 9 พระองค์ทรงให้สงครามสงบจนถึงที่สุดปลายแผ่นดินโลก พระองค์ทรงหักคันธนูและฟันหอกเสีย พระองค์ทรงเผาโลกกลมด้วยไฟ 10 จงนิ่งเสีย และรู้เถิดว่า เราคือพระเจ้า เราเป็นที่ยกย่องท่ามกลางบรรดาประชาชาติ เราเป็นที่ยกย่องในแผ่นดินโลก 11 พระยาเวห์จอมทัพสถิตกับเราทั้งหลาย พระเจ้าของยาโคบทรงเป็นที่กำบังอันแข็งแกร่งของเรา เสลา เนื้อหา ข้อพระคำหลักวันนี้เน้นย้ำถึงความจริงที่ว่าพระเจ้าทรงเป็นความช่วยเหลือที่ผมมีอยู่ในขณะนี้ในยามยากลำบาก พระองค์ทรงเป็นพระเจ้าแห่งอดีต แต่พระองค์ยังเป็นพระเจ้าแห่งปัจจุบันด้วย พระองค์ทรงสามารถแก้ไขทุกสิ่งที่ส่งผลกระทบต่อปัจจุบันของท่าน อันเป็นผลมาจากความผิดพลาดที่ท่านได้ทำในอดีต นักศึกษาคนหนึ่งของผมตอนที่ผมยังเป็นอาจารย์อยู่ที่มหาวิทยาลัยลากอส ได้มาหาผมเมื่อหลายปีก่อน เขามีปัญหา คือเขาเหงื่อออกตลอดเวลา และเหงื่อของเขามีกลิ่นเหม็นมาก ไม่มีใครสามารถนั่งใกล้เขาได้เพราะกลิ่นตัวของเขา แพทย์หลายคนสั่งสบู่และยาต่างๆให้เขา แต่ปัญหายังคงอยู่ ผมกำลังจะอธิษฐานเผื่อเขา แต่พระเจ้าตรัสว่า ไม่ได้ อย่าอธิษฐาน เขาจำเป็นต้องชดใช้ ผมเล่าให้เขาฟังว่าพระเจ้าตรัสอย่างไร และพระองค์ก็ทรงชดใช้ให้ตามที่เขาต้องการ หลังจากชดใช้ผ่านไปแล้ว เขากลับมาหาผมเพื่อให้ผมอธิษฐานเผื่อเขา แต่พระเจ้าตรัสว่า ไม่จำเป็น แค่บอกเขาว่าอย่าดื่มน้ำเย็นเป็นเวลา2 สัปดาห์ก็พอ นั่นคือจุดจบของปัญหา แพทย์ไม่สามารถแก้ไขปัญหานี้ได้ แต่พระองค์ผู้ทรงเป็นผู้ช่วยที่สถิตอยู่ณปัจจุบัน ได้เสด็จกลับไปในอดีต พลิกสถานการณ์ และประทานประจักษ์พยานแก่เขา เมื่อเรากล่าวว่าพระเจ้าทรงสถิตอยู่ณปัจจุบัน หมายความว่าไม่มีสิ่งใดเกิดขึ้นในปัจจุบันที่พระองค์ไม่ทรงทราบ มันยังหมายความว่าพระองค์ทรงทราบวิธีที่ดีที่สุดในการจัดการกับสถานการณ์ในปัจจุบัน ความช่วยเหลือของพระเจ้าสถิตอยู่ณปัจจุบันเสมอสำหรับผู้ที่ยอมถวายชีวิตให้กับพระองค์ อิสยาห์บทที่ 65 ข้อที่ 24 24 และจะเป็นดังนี้ คือก่อนที่พวกเขาร้องเรียก เราเองจะตอบ ขณะที่เขาทั้งหลายยังพูดอยู่ เราเองจะฟัง นั่นหมายความว่า แม้กระทั่งก่อนที่ท่านจะรู้ว่าท่านต้องการความช่วยเหลือ ความช่วยเหลือที่ทรงสถิตอยู่นั้นก็ได้เสด็จนำหน้าท่านไปแล้วเพื่อเตรียมทางแก้ไข ผมอธิษฐานว่าตั้งแต่นี้เป็นต้นไป ท่านจะได้รับประสบการณ์ความช่วยเหลือที่แม่นยำและจัดเตรียมไว้ของพระเจ้ามากยิ่งขึ้น ในพระนามของพระเยซู อย่างไรก็ตาม ผมต้องขอเสริมว่า หากท่านยังไม่ได้ถวายชีวิตของท่านให้กับพระเยซูอย่างสมบูรณ์ ท่านจะไม่สามารถเข้าถึงความช่วยเหลือในปัจจุบันของพระองค์ได้ อย่าเป็นเหมือนคนที่โอ้อวดถึงความสัมพันธ์ในอดีตกับพระเจ้า และคาดหวังว่าพระองค์จะช่วยเหลือพวกเขาในปัจจุบัน หากท่านกำลังก้าวเดินบนพระสิริในอดีต ถึงเวลาแล้วที่จะต่ออายุพันธสัญญาของท่านกับพระเจ้า เมื่อท่านทำเช่นนี้ ท่านจะเริ่มชื่นชมกับความช่วยเหลือในปัจจุบันของพระองค์ ประเด็นสำคัญ พระเจ้าทรงเป็นความช่วยเหลือในปัจจุบันสำหรับผู้ที่นับถือพระองค์เป็นพระเจ้าของพวกเขาในปัจจุบัน